เป็นเวลานานที่ประชาชนไม่มีสะพานใช้ วันนี้ผมจะมาสร้างสะพานให้ประชาชน จะรอดจะร่วงมาดูกัน สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาตั้งสะพานเว้ยให้แบบประชาชนเว้ยแบบข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับไปเข้ามาละไปดูเลย อันนี้ผมเคยลองเล่นมาแล้วนะด่านถึงด่านที่ห้าเองนะเว้ยผมอาจจะมาเริ่มด่านที่ห้านะครับ ผมเคยเล่นมาละ ตั้งไงอ่ะ เอาเอาตั้งตรงอ่ะตรงขึ้นไปก็ได้อ่ะ นี่ใช่ มันไม่ได้ที่หรอ ต่อไปก็ นี่น่าจะได้นะ ได้ดิได้ดิอืมเกือบละ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้มันไม่ได้ทำไงเลยไม่ได้เออว่ะ นี่ไงนี่ได้นะแข็งแรงดิได้ดิ ไม่ได้ทำไมไม่ได้วะ คิดก่อน ว่าถนนมันได้แล้วเออ ว่าทำไม ถนนมันเหี้ยเกิน มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น อ่า อ่าเฮ้ยเริ่มเริ่มมาเป็นตรงแล้วเริ่มมาเป็นตรงแล้ว เฮ้ย พออ่ะไอ้เหี้ย เริ่มมาเป็นตรงแล้วครับตอนเนี้ย ไป เนี่ยตรงกลางไม่ได้เหรออ่ะ เออ คือมันไปทีละคันไม่ได้หรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมรู้เรื่องแล้วผมรู้เรื่องแล้ว คือคืออะไรอ่ะคือเราวนแบบนี้นะโคตรนานเลยอ่ะ แบบนี้เราไปได้ปะวะไม่ได้ นี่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  อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ได้ชัวร์ แต่จะเกินก็เป็นนิดอะ ไม่ดีแต่กูว่ากูว่าน่าจะเกินได้อยู่นะ นี่ แข็งแรงแน่นอนอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ ได้เลยเว้ย มันจะไปได้หรอ ทางโคตรสูงเลย ไปได้หรอวะ สุดเลยงบไม่ก็เกินอีกไอ้เฮ้ย เออมันไม่ตั้งอีกไปเลยวะ ไม่เกินงบด้วยเนี่ย รู้เรื่องครับรู้เรื่อง เอาดิ มา อู้แข็งแรง แต่เกินก็มาไหวเฮีย เฮ้ยเฮ้ย ลายเกินงบได้ไง ไม่ได้เนี่ยวะเอามาเอามาเอามา อ่าอันนี้ แล้วก็นับอย่างแรกอย่างที่สองต้องทำอย่างงี้ นี่ อ่า <laughs> ไปเชื่อมไปเชื่อมไปทางแรงกันนะแค่นี้ละ เฮ้ยมันจะผ่านไม่ได้ไหมเนี่ย โอ้ย ได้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 ก็เฮียละได้ก็เฮียละได้ก็เฮียละ เนี่ยเราเรายึดตรงนี้ไม่ได้อ่ะ ไม่เกินงบแน่เลย นี่ไง ไม่เป็นไรเกินมาแค่ร้อยแปดสิบบาทชิวๆเว้ย ได้ผ่านผ่านผ่านย่า ผ่านแล้วเว้ย โหยากอะไรครับ ยากอะไรอ่ะยากอะไรหรือเปล่า นี่อย่างแรกนะไปไปสุดลองเหินไปเลยเว้ย ตั้งของกูเนี่ยแล้วเลื่อยไปไงอ่ะ เลื่อยไปไงทีเนี้ย หนออ่ะ โอ้ยหมื่นหกเองเหรอทำไมให้น้อยจังอ่ะ ไม้น่าใช้เยอะนะ ไม่คือเราทำโครงสร้างหลักเลยก็ได้ เจ็ดพันเฮ้ยทำไมไม้ถูกจังวะ ทำไมรอบนี้ไม้ถูกจังอ่ะตามไม่กูใช้ไม้ไปให้เยอะแม่งโคตรเยอะอ่ะอย่างแพงอ่ะตามเมื่อกี้อ่ะ มันบอกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ดูด้วย มาแล้วก็ไป งบยังเหลือแค่นั้นแหละ นี่ไง เป็นไงวิศวกรอันดับหนึ่งไอ้เหี้ย ฮะ อะ ถนนห้าอัน ทำไมคือนายต้องเหินแล้วนะนาย ไปเหินไป จัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำบิดเว้ยเกินนูบแล้วน้อง เหิน <laughs> ไม่รู้ว่ามันใช้อันนี้เดียวพอแล้ว รถมันแรงอยู่แล้วเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้โอเค ละละละ ไม่เกินงบด้วยแม่ แม่ เป็นสะพานที่แข็งแรงจริงเว้ย แหม มายากลมายากล นี่ไง โอ้โห เนี่ยผมอาจจะตั้งแบบไม่สนงบเลยแบบงบงบเยอะอะเออ งบเราเยอะอยู่แล้ว เราชิวไง โอ้ โอ้มันนึกสั่งไม่พอแล้วว่า เอาเงี้ยอย่างเงี้ยเออ เฮ้ยข้างล่างมันมันงอได้อ่ะ กูคิดไม่ออกจริงนะเนี่ยเห็นฟุบมาเลยอ่ะ อ่า เฮ้ย คือเรามีงบไง งบเราก็มีอ่ะไอ้ที่ เนี่ยคือเราชิวละ นี่อ่ะผ่านดิ นี่ครับ ฮะ ไม่ มันอาจจะอันนั้นนิดนึง นะนะนะ มันใช่เหรอวะไอ้เหี้ยคิดไม่ออกจริงว่ะ โอ้คิดไม่ออกจริง ผมสมองตื้อแต่ตอนเนี้ยไอ้ผมละผมละผมละ อันเนี้ยคือเราตกไม่พอเว้ยประมาณนี้เว้ย สะพานเราก็สร้างแบบเหมือนตามไม่กี่เหมือนเมื่อกี้เลย ไม่กี้สร้างไงวะกูลืม นี่ไงงบเราเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนตามเมื่อกี้เลย เรางบงบเราไม่ค่อยเกินอ่ะหรือเปล่าวะ เออเท่านี้แหละ เออมาดิ ไหน เขาใช้ได้ไงศูนย์บาทอ่ะ ญี่ปุ่น นี่คืออะไรครับจะติวเหล็กเหรอ รูปเชือกคือมันใช้ทำอะไรอ่ะคือต้องทำไงอ่ะคิดก่อนอย่างนี้ได้ป่ะ เฮ้ย คิดออกแล้ว นี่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  เรียบร้อย ไม่รู้ว่า งอมว่าเยี่ยคืออะไรอ่ะ นั่นคือเราเอาเชือกมาอย่างนี้ป่ะ ก็เหล็กวางป่ะ อย่างนี้ป่ะ โอ้เยี่ยว่ะ คือไงคือมันดึงเด็กเหล็กอะต้องดึงเชือกใช่ป่ะ แล้วเหล็กอะต้องเป็นอย่างนี้เว้ย นี่ อ๋อ คิดออกแล้ว เชือกอะ ต้องอย่างนี้เว้ยครับ กูคิดอ่ะว่ะเฮ้ย นี่อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะ เฮ้ยได้หรือเปล่า มัวได้ปะ โอ้โห แต่ไม่ไม่ไม่มันผิดพลาดตรงไหนอ่ะมันมันผิดพลาดตรงไหน สตาร์ท ต้อง เรือของหนูโอเคโอเค คิดก่อนคิดหนักเลยเฮีย โอเคครับ ดูแลว ผมต้องออกแบบว่ะ นี่นะตรงนี้คือเรือนะ อ่านี่เรือ เฮ้เรือ ไม่ใช่ซาลาเปาไม่ใช่กระเทียมเรือนะครับ อันนี้คือเกาะอ่าเกาะไอ้ที่นี่เกาะอ่าเอาให้อะไรมานะเหล็กใช่ปะไม้เหล็ก เชือกถนนใช่ปะ ตรงนี้จะเป็นเชือกเว้ยเชือกใช่ปะ แล้วถนนนะจะขึ้นจะขึ้นอย่างนี้เว้ยขึ้นบนเรือฝั่งนี้เหมือนกัน นี่อ่ะเชือกนี่เหล็ก อ่าอันนี้เชือกฮะอันนี้เหล็ก พอมันดึงอ่ะมันจะดึงอย่างนี้เว้ยดึงกลับมาอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะมันจะจากจากให้เป็นอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างงี้เว้ย แล้วจะดึงขึ้นข้างหน้าอย่างงี้โอเคมา ไป ครับผมไปคิดมาแล้วครับไม่ใช่ละ หนักเลยไอ้เชี่ย ที่กูคิดมากูคิดว่าทำไมเนี่ย นี่ไง เออได้แล้วอย่างนี้แหละถูกแล้ว ถูกต้องแล้วครับ ไม่ควรต้องเล็กลงเรื่อยๆดิวะ ไม่ได้ละ เอาทีละอันเอาทีละอันเอาทีละอัน นี่ก่อนค่อยเล็กลง เนี่ยได้เนี่ย ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย เลิกเล่นไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้วคือมีหลายด่านมากเลยนะเว้ย ถ้าผมขยันนะผมมาทำคลิปต่อนะแล้วก็ มีดิสช่องนะอย่าลืมเข้ามาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแต่วันนี้ก็เจอกันครับจุ๊งว่ะ